สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันเสาร์จากบ้านสวนยินดีครับ วันนี้พามาดูเหง้าผักสาบที่ชำไว้และพร้อมที่จะปลูกกันนะครับ ก็คือหลังจากที่ชำไว้ประมาณ 2 เดือนนะครับ ประมาณ 2 เดือนนะ ผักสาบก็จะแทงยอดนะครับ แทงยอดอันเนี้ยเขาเรียกพร้อมปลูกแล้วครับ พร้อมที่จะปลูกทำไมผมถึงบอกว่าพร้อมที่จะปลูกนะครับ คืออย่างนี้ผมมาให้ดูต้นนี้ ให้ดูต้นนี้เป็นตัวอย่าง ต้นนี้เดี๋ยวผมยกออกมา ยกออกมาเลยนะครับ เห็นไหมครับ นี่ ต้นนี้ที่ผมบอกว่าพร้อมที่จะปลูกก็คือเห็นไหมฮะลักษณะของก้านของเถาของเขาเนี่ยพร้อมที่จะทอดยอด นะฮะทอดยอดขึ้นล้าน นะครับ ทอดยอดขึ้นล้าน ก็เป็นธรรมดาเป็นปกติของ ต้นผักสาบในช่วง ฤดูร้อน นะครับ ที่เข้าสู่ฤดูร้อนนะครับ กลางฤดูร้อนเนี่ยนะครับเขาก็พร้อมที่จะทอดยอดนะครับ พร้อมที่จะทอดยอด ดังนั้นจึงเหมาะมากนะครับที่จะ ปลูกนะครับ ที่จะเริ่มปลูกนะครับ ส่วนท่านไหนที่ยังไม่ปลูกหรือยัง ไม่ได้ชำก็พอมีเวลาครับ เพราะว่า นี่มีนาวันนี้19 มีนาคม นะครับ19 มีนาคมก็19 เมษา19 พฤษภามิถุนา ก็ยังโอเคนะครับชำไว้ 2 เดือนแล้วก็ปลูกในต้น ฤดูฝน แต่ว่าปีนี้ดีหน่อยที่ว่า ฝนมันมาเร็วนะครับ ฝนมาเร็ว แต่ว่าถึงปลูกในฤดูร้อน ก็ได้ถ้ามีน้ำลดให้ในช่วงแรกนะครับ ก็จะดีมากนะครับ ก็ดูต้นอื่นๆบ้างนะ ก็ต้นนี้ก็เหมือนกัน ต้นนี้ก็เหมือนกัน ลักษณะของยอดก็พร้อมที่จะ ทอดยอด ต้นนี้ก็เหมือนกันนะครับ ต้นนี้ก็เหมือนกัน นะพร้อมที่จะทอดยอดนะครับ <coughs> ต้นนี้นี่ พร้อมที่จะทอดยอดนะครับ ทีนี้ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกต้นเล็ก ต้นพวกนี้ ถ้ารับไม่เยอะนะก็ผมก็ส่งได้นะครับ เพราะว่า น้ำหนักมันค่อนข้างจะไอ้นี่ถุงหนึ่งก็ ตกประมาณเกือบกิโล นะครับ น้ำหนักค่อนข้างเยอะ ไม่แน่ใจว่าถ้าใส่ตะกร้าของไอ้นั่นจะได้กี่ถุงนะครับ แต่ถ้าใส่กล่องนั้นก็ค่าส่งก็ค่อนข้างจะแพงนะครับ แต่ว่าก็มีไซส์ที่ผมส่งทั้งถุงอยู่ เป็นไซส์เป็นถุงเล็ก อันนี้แนะนำสำหรับคนที่จะมารับเองที่สวนหรือให้ผมส่งตามรายทางใกล้ๆเนี่ยนะครับ แถวๆบึงกาฬเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูต้นเล็กที่ผมส่งนะครับ นี่เป็นต้นถุงไซส์เล็กนะครับ ที่เราจะส่งนี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ใบก็สวย พร้อมที่จะปลูกนะครับ ราคาก็ต้นละ 20 บาทเหมือนกันครับ แล้วก็เพียงแต่ว่าการส่งมันจะสะดวกกว่านะครับ อันหนึ่งกล่องนะครับ ก็บรรจุได้อยู่ประมาณเท่าไหร่ ไม่เกิน 12 ต้นนะครับหนึ่งกล่องบรรจุได้ไม่เกิน 12 ต้น ค่าส่งไม่เกิน 150 บาทนะครับ น่าอยู่ประมาณนี้นะครับ ค่าส่งเอกชนนะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับ แต่ว่าท่านไหนที่อยู่ใกล้ๆในละแวกนี้นะครับ ก็อยากให้เดินทางมารับถุงใหญ่เลยดีกว่า หรือท่านไหนที่งบน้อยนะครับ ก็สามารถที่จะให้ผมนะล้างดินนะครับ คือเปลือยรากส่งก็ได้นะครับ เพียงแต่ว่าเราจะต้องนำไปชำไว้สักเดือนครึ่งถึง 2 เดือนนะครับ อย่างที่ผมเคยนำเรียนนะครับ อย่างเงี้ยนะฮะแต่ว่าเวลาผมส่งผมจะตัดใบทิ้งทั้งหมดเลยนะครับ ให้เหลือเฉพาะเหง้าสดๆนะครับ ก็พร้อมที่จะอันนี้ได้นะครับ อย่างเงี้ยก็มันพร้อมที่จะปลูกครับ ก็ยอดกำลังออกดีนะครับกำลังแตกยอดดีนะครับ โอเคนะครับ ยังไงก็ถ้าสนใจก็ลองทักไลน์ แอดไลน์ ID มาที่เบอร์ 0892736905 บ้านสวนยินดีนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ ในคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ